วันนี้พามาดูซุปเปอร์มาร์เก็ตเอเชียในแคนาดากันนะคะ เรามาดูกันว่ามีอะไรขายบ้าง มีขมิ้นชันด้วย เอ๊ะ แต่ทำไมเขียน ginger มันไม่ใช่ขิงนะ มาดูตรงนี้ก็มีแตงกวา มีพริก ไหนดูแพ็คละเท่าไหร่คะ โอ้ หลายบาทอยู่ โอ้ย มีฟักแม้ว โอ้ แปลก ไหนมาดูตรงนี้กันบ้าง อ๋อ เป็นถั่วฝักยาวสีแดง แพ็คหนึ่งเกือบ 4 เหรียญ ก็ประมาณ 120 บาท ตรงนี้เป็นถั่วฝักยาวสีเขียว โอ้ แพงกว่าเกือบ 6 เหรียญ ก็ประมาณ 170 180 บาท อันนี้เป็นถั่วแขก ผัดอร่อยมากเลยค่ะ แล้วส่วนตรงนี้ก็เป็นบวบ โอ้ มีน้ำมะพร้าวโคโค่แม็กซ์ด้วย ขวดใหญ่อยู่นะ 1 ลิตร เกือบ 3 เหรียญ ก็ประมาณเกือบ 90 บาท มะพร้าวเป็นลูกก็มีค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจจากประเทศไหน คล้ายๆมะพร้าวเผา ส่วนนี้เป็นมะพร้าวจากไทยค่ะ แบบนี้ก็มีแต่ไม่แน่ใจจากที่ไหนค่ะ แต่อันนี้จากของไทยแน่นอน เพราะเขียนว่า Product of Thailand แล้วก็ดูแพคเกจจิ้งสิ ทานง่าย แพคเกจจิ้งก็ดูดีค่ะ เป็นพรีเมียมคุณภาพด้วย อุ้ยภูมิใจแทนคนไทยจริงๆ ส่วนทางนี้จะเป็นลิ้นจี่แต่จะมาจากประเทศจีนนะคะ ถัดมาก็เป็นทุเรียน แต่เป็นของมาเล เป็นพันธุ์มูแซงคิงค่ะ โอ้ ราคาต่อปอนด์ก็เกือบ 26 เหรียญก็ประมาณ 700 กว่าบาท ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นทุเรียนจากจีนค่ะ มาเป็นลูกๆ มาดูฝั่งนี้เป็นทุเรียนที่แกะมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่แพ็คดูน่าทานมากเลย ตอนนี้เซลล์อยู่เกือบ 19 เหรียญก็ประมาณเกือบ 600 บาทแน่เป็น Product of Thailand โอ้โหทุเรียนไทยนี่อร่อยที่สุดเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นมังคุดค่ะ ใส่มาเป็นแพ็คๆ แล้วก็เป็นลำไยนะคะ แต่ว่าจะมาจากประเทศกัมพูชาค่ะ ฝั่งนี้เป็นขนมเถ้าแก่น้อยค่ะ สาหร่ายอบกรอบ มีหลากหลายรสเลย ราคาก็เกือบ 4 เหรียญประมาณ 120 บาท มาเจอตรงนี้ประเทศไทยลำไย งงมากกับคำที่ใช้ แต่พอพลิกดูไม่ใช่มาจากไทยนะคะ มาจากเมืองจีนค่ะ เป็น Product of China ซะงั้น